คุณจะขึ้นเครื่องบินที่ มีนักบินมีประสบการณ์อย่างผมหรือจะขึ้นอย่าง วัยรุ่นขึ้นมาขับเครื่องบินอ่ะ เออ ยังไงก็ถึงที่หมาย นะยังไงก็ถึงที่หมายเพราะว่า ประสบการณ์มีนะอยู่มาหลายปีมาแล้วรู้ปัญหาทุกคน กัปตันเขาเป็นคนควบคุม control เพราะฉะนั้นกัปตันนี่จะไม่มี หนุ่มๆเท่าไหร่มันจะมีแก่ๆแบบนี้ เข้าใจป่ะ คุณจะขึ้นเครื่องบินที่ มีนักบินมีประสบการณ์อย่างผมหรือจะขึ้นอย่าง วัยรุ่นขึ้นมาขับเครื่องบินอ่ะ เออ ยังไงก็ถึงที่หมาย นะยังไงก็ถึงที่หมายเพราะว่า ประสบการณ์มีนะอยู่มาหลายปีมาแล้วรู้ปัญหาทุกคน กัปตันเขาเป็นคนควบคุม control เพราะฉะนั้นกัปตันนี่จะไม่มี หนุ่มๆเท่าไหร่มันจะมีแก่ๆแบบนี้ เข้าใจป่ะ คุณจะขึ้นเครื่องบินที่ มีนักบินมีประสบการณ์อย่างผมหรือจะขึ้นอย่าง วัยรุ่นขึ้นมาขับเครื่องบินอ่ะ เออ ยังไงก็ถึงที่หมาย นะยังไงก็ถึงที่หมายเพราะว่า ประสบการณ์มีนะอยู่มาหลายปีมาแล้วรู้ปัญหาทุกคน กัปตันเขาเป็นคนควบคุม control เพราะฉะนั้นกัปตันนี่จะไม่มี หนุ่มๆเท่าไหร่มันจะมีแก่ๆแบบนี้ เข้าใจป่ะ คุณจะขึ้นเครื่องบินที่ มีนักบินมีประสบการณ์อย่างผมหรือจะขึ้นอย่าง วัยรุ่นขึ้นมาขับเครื่องบินอ่ะ เออ ยังไงก็ถึงที่หมาย นะยังไงก็ถึงที่หมายเพราะว่า ประสบการณ์มีนะอยู่มาหลายปีมาแล้วรู้ปัญหาทุกคน กัปตันเขาเป็นคนควบคุม control เพราะฉะนั้นกัปตันนี่จะไม่มี หนุ่มๆเท่าไหร่มันจะมีแก่ๆแบบนี้ เข้าใจป่ะ คุณจะขึ้นเครื่องบินที่ มีนักบินมีประสบการณ์อย่างผมหรือจะขึ้นอย่าง วัยรุ่นขึ้นมาขับเครื่องบินอ่ะ เออ ยังไงก็ถึงที่หมาย นะยังไงก็ถึงที่หมายเพราะว่า ประสบการณ์มีนะอยู่มาหลายปีมาแล้วรู้ปัญหาทุกคน กัปตันเขาเป็นคนควบคุม control เพราะฉะนั้นกัปตันนี่จะไม่มี หนุ่มๆเท่าไหร่มันจะมีแก่ๆแบบนี้ เข้าใจป่ะ คุณจะขึ้นเครื่องบินที่ มีนักบินมีประสบการณ์อย่างผมหรือจะขึ้นอย่าง วัยรุ่นขึ้นมาขับเครื่องบินอ่ะ เออ ยังไงก็ถึงที่หมาย นะยังไงก็ถึงที่หมายเพราะว่า ประสบการณ์มีนะอยู่มาหลายปีมาแล้วรู้ปัญหาทุกคน กัปตันเขาเป็นคนควบคุม control เพราะฉะนั้นกัปตันนี่จะไม่มี หนุ่มๆเท่าไหร่มันจะมีแก่ๆแบบนี้ เข้าใจป่ะ คุณจะขึ้นเครื่องบินที่ มีนักบินมีประสบการณ์อย่างผมหรือจะขึ้นอย่าง วัยรุ่นขึ้นมาขับเครื่องบินอ่ะ เออ ยังไงก็ถึงที่หมาย นะยังไงก็ถึงที่หมายเพราะว่า ประสบการณ์มีนะอยู่มาหลายปีมาแล้วรู้ปัญหาทุกคน กัปตันเขาเป็นคนควบคุม control เพราะฉะนั้นกัปตันนี่จะไม่มี หนุ่มๆเท่าไหร่มันจะมีแก่ๆแบบนี้ เข้าใจป่ะ คุณจะขึ้นเครื่องบินที่ มีนักบินมีประสบการณ์อย่างผมหรือจะขึ้นอย่าง วัยรุ่นขึ้นมาขับเครื่องบินนะ เออ ยังไงก็ถึงที่หมาย นะยังไงก็ถึงที่หมายเพราะว่า ประสบการณ์มีนะอยู่มาหลายปีมาแล้วรู้ปัญหาทุกคน กัปตันเขาเป็นคนควบคุม control เพราะฉะนั้นกัปตันนี่จะไม่มี หนุ่มๆเท่าไหร่มันจะมีแก่ๆแบบนี้ เข้าใจป่ะ คุณจะขึ้นเครื่องบินที่ มีนักบินมีประสบการณ์อย่างผมหรือจะขึ้นอย่าง วัยรุ่นขึ้นมาขับเครื่องบินนะ เออ ยังไงก็ถึงที่หมาย นะยังไงก็ถึงที่หมายเพราะว่า ประสบการณ์มีนะอยู่มาหลายปีมาแล้วรู้ปัญหาทุกคน กัปตันเขาเป็นคนควบ